ก็วันนี้ดีใจมากเลยนะคะที่มีโอกาสเรียว่าเป็นหนึ่งในอากาเซ่เหมือนกันที่มามาร่วมง,งานกับเรียกว่าแฟนมิของมาร์ตัวนด้วยก็ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับเหมือนกันนะคะก็ชื่นชมน้องเขาเพราะว่าเขาก็เป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็เรียกว่านําชื่อเสียงของประเทศไทยไม่พอที่สําคัญอย่างที่หลายๆคนทราบาเกศเป็นคนรักสุนัขมากเห็นมาร์เขามีไมโลแล้วเขารักสุนัขเขามากก็เลยสุเอชื่นชมเขาแล้วเกบว่าเขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะจะได้จะได้เห็นเห็นเห็นภาพบรรยากาศการนี้ ใช่ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามเบื้องหลังบรรยากาศวันนี้ที่ช่องโชลดาชาแน,นลนะคะ<า>กดไลค์กดแชร์สับสไครพี่ด้วยาฝากยูทูบเบอร์รุ่นเดิร์ดด้วยนะคะ คนที่ทำที่มาทำยูทูบเบอร์นี่คือเอาเงินไปซ่อมบ้านด้วยถูกต้องค่ะก็จริงๆพี่เอกก็เหมือนหลายคนนะคะถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูช่องชลดาชาแนลเนี่ยเราก็เพิ่งรีโนเวทบ้านไปก็เหมือนหลายคนที่แบบรีโนเวทบ้านแล้วก็บานปลายจะซ่อมแค่สวนก็บานปลายมาสระน้ําจะซ่อมสระน้ําอยู่ๆหลังคาบ้านก็รั่วนะคะวันนี้ก็ได้ต้องทํางานนิดนึงหาค่าซ่อมบ้านค่ะไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้จริงวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จริงๆเข้าไปอยู่มาได้เกือบปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งเสร็จสมบูรณ์ได้ประมาณ3มเดือนที่แล้วค่ะ ค่ะวาเกินท่าิโอ้โหก็จริงๆเราซื้อบ้านเก่ามาีินเวทมันก็มีค่าซ่อมแซมนะคะเพราะว่าภายนอกมันดูสวยแต่ข้างในมันต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเพราะฉันทุกอย่างก็ต้องต้องใช้ธนบัตรนะคะทธนบัตรจะทำให้บ้านเราโบยบินจะทำ everything ใช่ใช่ค่ะแล้วแล้วไอ้ตัวที่เราซ่อมทั้งหมดแล้วพอไปอยู่แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงคะนี่คือบ้านที่ฉันเสร็จแล้ว ก็ถ้าจะเอาจริงๆเลยครั้งแรกที่ซ่อมบ้านเสร็จเนี่ยว่าเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ย <c oughs> ก็ไหนมองหน้าคุณพร้อมว่าแบบเฮ้ยเธอเราซื้อหมู่บ้านนี้หรอ <c oughs> เพราะว่าเรารีโนเวทใหม่หมดเลยภายในนี่ไม่เหลือเขาโครงเดิมนะคะ เหลือแค่ตัวบ้านโครงนองเท่านั้นเองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าถ้าเหลือแต่ภายนอกเนี่ยก็คือ20%เปอร์เซ็นต์เพราะหมู่บ้านเขาจะมีมีกฎนะคะไม่ให้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงบ้านทุกหลังต้องเหมือนกันในในในหมู่บ้านเรามีทั้งหมด12หลังต้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในภายในบ้านเนี่ยเราจะตกแต่งอะไรก็ได้เป็นบ้านของเราแล้วก็จากบ้าน7ชั้นนะคะแล้วก็นอกเหลือ5ชั้นค่ะบ้านหลังนี้เพื่ออะไรมากที่สุด เอื้อเอื้อต่ออะไรคะเอื้อต่อเอตอท่เกิดเอื้อต่อธนบัตรก็ถือว่าเป็นการสร้างความร้าใจให้กับวงการก่อสร้างนะคะซ้มแล้วซ้มอีกยาแนวปูนแล้วยาแนวปูนอีกคือจริงๆแล้วเพื่อนทุกคนเตือนแล้วว่าการรีโนเวทบ้านนี่เรื่องใหญ่มากให้ซื้อใหม่ดีกว่า พี่เก,กก็ไม่เชื่อเอออยากได้โลเคชั่นตรงนี้อยากอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยอยากมีเพื่อนบ้านแบบนี้ปรากฏว่าจริงๆเลยค่ะววทุกอย่างเชื่ออย่า,า,างคะเชื่อมากลยค่ะตอนแรกดีใจว่าเออบ้านเสร็จตรงเวลามากเลยมีคนบอกว่าดีมากบอกไม่แกมันคือคำสาบทุกคนที่ทำบ้านใหม่ต้องมีปัญหาเชื่อไหมคะอยู่ไปเสร็จปั๊บก็มีปัญหาจริงๆด้วยอะไรเงี้ยเออก็มีปัญหาเรื่องระบบไฟระบบน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆนะซื้อใหม่ได้อีกหลังแล้วก็ถือว่า สนับัตรช่วยให้เรามีเพื่อนบ้านแบบนี้มีบ้านแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ,<ล>ะค่ะใช่แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ย้ายจากคอนโดมาอยู่บ้านเพราะว่าเขาก็เลี้ยงสุนัขนะคะมีลูกสี่ตัวเนี้ยก็มันก็ลาบากเพราะฉะนั้นเนี้ยก็ไม่สามารถจะไปอยู่คอนโดได้แล้วก็ไม่อยากจะหลบๆซ่อนๆด้วยห้องลูกไม่เท่าไหร่เพราะว่าห้องนอนห้องเดียวกับห้องแม่ค่ะ oh. <laughs> นอนด้วยกันนะคะค่ะค่ะ อย่างช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆคหนักือสั่นเองมันเปมันมีปัญหาเยคะเิดแอร์ให้เรใช่เลยก็จริงๆแล้วก็เออบ้านพี่ติดโซลาเซลล์นะคะก็โชคดีไปขายให้กิจการโซลาเซลล์อีกเห็นไหมคะเก๋บอกเราต้องธนบัตรเท่านั้นนะคะก็เนื่องจากบ้านอยู่ใจกลางเมืองนะคะบางทีเนี้ยถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างช่วง PM ก็มีปัญหาก็ต้องติดเครื่องปรับอากาศเยอะหน่อยติดเครื่องกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็ต้องใช้ไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้มีรัฐบาลใหม่แล้วค่าไฟจะลดลงอยู่แล้ว <ste> <screen> ใช่ป่ะโซลาร์เซลล์พี่ไม่ได้เป็นกิจการโซลาเซลล์นะก็จริงๆเราลองทดสอบนั้นก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาช่วงด้วยนะคะก็สำหรับบ้านพี่เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ลดประมาณ19-20%แต่พออยู่มาสักพักมันก็เริ่มค่อยๆเห็นนะคะ30-40%อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ด้วยบางทีถ้าเราเปิดแอร์แล้วเราไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดพม่านนะแสงแดดบ้านที่เป็นกระจกเยอะเพระแสงเข้ามาเนี้ยมันก็ทํางานหนักอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหัดเรียกว่าปรับตัวด้วยในการใช้ไฟถูกทีอ่มาชวนประหยัดไฟเขาพี่นี่งานเขานะช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะค่ะช่วยได้เยอะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราแบบบ้านที่เป็นกระจกมากๆแล้วเราเปิดให้แสงเข้ามามากๆเนี่ยมันก็เปลืองไฟแล้วก็อุณหภูมิในบ้านก็ร้อนด้วยนะคะถามหน่อยพี่เดชความส่วนของเราที่อย่างเงี้ยเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีโอ้ เขาเขาโจทย์ไทยอินเลยนะคะทุกอย่างของความงามพี่เก๋หาซื้อได้ที่ Event Boy นะคะจะเป็นสกินแคร์จะเป็นเมคอัพจะเป็นแฮร์เซรเย์จะเป็นวิตามินที่นี่เขาก็มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะไอ้ที่มัน้ายพี่เก๋มีอะไรจะบอกคนที่ ิดจะรีโนเวทบ้านคือจริงๆสำหรับคนที่จะรีโนเวทบ้านใหม่เนี่ยก็อยากจะให้ต้องศึกษานิดนึงถึงเรื่องวัสดุก่อสร้างหรือของที่เราจะใช้นะคะบางทีเราอยากจะมีหินแบบนี้แต่อาจจะไม่เหมาะกับประเทศไทยนะคะหรือว่าเราอยากจะมีกําแพงหรือว่าบันไดบ้านแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับลักษณะอากาศบ้านเราด้วยเพราะอย่างเก๋เนี่ยอยากมีมีบันไดบ้านที่เป็นไม้สวยๆนะครับไม้กุศลน้ำเข้ามาอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม้ก็บวม ทนความชื้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันก็ต้องศึกษาให้ดีค่ะแล้วก็รอบคอบแล้วก็เก่ช่วปัจจุบันนี้วงการแต่งบ้านก็มีเยอะมากมายก็อยากให้เลือกที่เชื่อใจได้นะคะบางทีเขามีการเซ็นสัญญามีการมัดจำา้ี่น้องแต่แกว่าอันนี้คุ้มค่ากับการที่เขาจะวิ่งหนีเราไปค่ะสรุปซื้อใหม่หรือว่าไม่ใหม่่คือมันก็แล้วแต่ความชอบนะคะถ้าเกิดคุณเอ่อไม่มีพันธะทางด้านการเงิน การรีโนเวทบ้านก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราอยากจะชอบแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อในหมู่บ้านเนี่ยบางทีมันก็มีแบบตายตัวมาเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายของทุกคนค่ะโอเคโอเค